ตามปกคลิปเลยครับพี่เปอร์กำลังอาบน้ำอยู่นะครับผมแล้วก็แกล้งเข้ามานอนในห้องพี่เปอร์แล้วก็ทำตัวแบบหื่นๆน่ะเอาแบบหื่นๆน่ะ ผมจะเอาคุณได้เลยเดี๋ยวผมจะทำหื่นๆให้คนดูครับวันนี้
พาขึ้นไปไว้ อะไรอะไร
เขากอดก่อนก่อนจะไป
เสียงดังจอกยุ่งเนาะ
เบาๆก็ได้ เบาๆเบาๆเบาๆมา
ไม่ เอา โทษทำไมเก๋โทษทำไม ลึงเก่งไหนก็ไม่ใส่ ไอ้ เก๋ โอ้
มาเก็ตว่าจึงได้ก็บอกให้เขามาบอกคนดูก่อนว่าให้เขากดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
โอ้พี่ก็จะดูเกตตี้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาพบกับช่องเปอร์เกซ Channel นะครับผมวันนี้ก็มาแกล้งพี่เปอร์นะครับตามปกคลิปเลยครับผมตอนนี้พี่เปอร์กำลัง อาบน้ำอยู่นะครับผมแล้วก็แกล้งเข้ามานอนในห้องพี่เปอร์แล้วก็ทำตัวแบบหื่นๆน่ะเอาแบบหื่นๆน่ะ ผมจะเอาคุณได้เลยเดี๋ยวผมจะทำหื่นๆให้คนดูครับวันนี้และก่อนจะไปชมคลิปนะครับผมเกมมีเว็บเกมมาแนะนำนะครับชื่อเว็บเกม SBOBET 248นะครับผมถ้าใครสนใจอยากเล่นแอดสโบ248นะครับผมในนั้นมีเกมมากมายหลายเกมให้เล่นเลยนะครับผมแอดมินตอบเร็วถอนเงินไวได้เงินจริงนะครับผมถ้าใครบอกว่ามาจากเปอร์เกตนะครับผมได้รับโบนัสสูงสุด500 บาทนะครับผมอย่าลืมนะครับแอดสโบ248มีแอดนำหน้านะครับผมไปดูคลิปกันเลย
เขาทำไรเลอ
หม้อน้ำ เอาน้ำให้หน่อย
หมดแล้วไปตู้เย็นดิ ไม่หลับไม่นอนพรุ่งนี้เช้าทำงาน
เดี๋ยว ก็เล่นด้วย
ไป เป็นไรกัน ทะลึ่ง
ทะลึ่งอะไร
ไป อะไรอย่ามาโดนตัวผม จบไปเกตอะไรเนี่ย ไปเอาไป เกต ทำอะไร ไปนอน
กินน้ำก่อน
ไปผมจะนอนแล้วพรุ่งนี้เช้าทำงานแต่เช้าเอาผ้าขึ้นไปไว้ อะไรอะไร ไปนอน
ขอกอดก่อนก่อนจะไป
เสียงดังจอกยุ่งเนาะ
เบาๆก็ได้ เบาๆเบาๆเบาๆกอดก่อนก่อนจะไปนอน
ไม่เอา อย่าดื้ออย่าดื้อ แปลกๆอ่ะเป็นไร
เปิดแอร์ดีหลงว่า
ก็เปิดสิ เป็นบ้าเหรอ
กอดก่อนมา
ไม่ ทำไม
กอด
ไปนอนพรุ่งนี้เช้าทำงาน ไม่
กอดไปแล้วปัดที่นอนให้ เดี๋ยวจัดให้จัดที่นอนให้
โอ้ ยยุ่งจริง
นี่ไว้นี่ เอ้ยนี่เสื้อเปื้อนอะไรอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวปัดให้
ทะลึ่งเนี่ย
เอาเสื้อเปื้อนอ่ะ
เกทะลึ่งอ่ะไปนอนไป
ฮะ
จะมาแกล้งทำไมเนี่ยไปนอน
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งโอ้
ก็ไปนอนสิ
ถอดเสื้อถอดเสื้อ ถ้าพี่ถอดเสื้อไปนอนเลย
เกี่ยวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวถอดเสื้อ
ไปเกจะกวนพี่จะนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ไม่ตื่น
ตื่น มาถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อเร็ว
เป็นอะไรเนี่ย เกตเป็นอะไร
ถอดกางเกงเลย
เป็นอะไร ไปนอนแล้ว
ถอดแล้วนะ มาถอดให้
ไม่
มา
เอา โทษทำไมเกตโทษทำไม เกตเป็นอะไรเนี่ย ไปออกไป
ถอดแล้วอ่ะ
โทษทำไม ทำไม ทะลึ่งเกงในก็ไม่ใส่ ไป
นอนนี้ได้ไหม
ไม่ได้ ได้ยังไงจะออกไปให้บอกยายแล้วนะเกตสิเกตออก เกต
หรือก็ไม่กวนแล้วจะไม่กวนแล้ว
ทะลึ่ง
ขอว่าผมจะไม่กวนเลย
เก ต เป็นอะไรเนี่ย
ถ้าขอว่าผมไม่กวนเลย
เป็นอะไรบอกก่อนไปกินอะไรมา
ฮะ
ทุบดีมั้ง
ขอว่าผมจะไม่กวน
ทะลึ่ง ไปนอนพี่จะนอนแล้วไปนอน เอาไง เกต ไปนอนเกตโอ้ ไป
อะ
ออกไป ออกไปแบบนี้แหละ
ออกไปยังไงออกไปไม่ได้แล้ว
ใส่กางเกง
ไม่ได้แล้ว
กางเกงอยู่ไหน
นู่น
ใส่
ใส่ทำไม
จะใส่ไม่ใส่
ใส่
ต่อย โอ้โห ไป
ไปไหน
จับห้องไปดิ
กลับไปไหนล่ะ ฮะกำลังขึ้น
โอ้ ทุบดิมั้ง
ที่นอนไม่ดีแล้วนั่นเดี๋ยวทำให้
ไป ไม่ต้องทำเอง ไปแล้ว
ไปไหน
ไม่
นี่
อะไร
ดู
ดูอะไร
ไม่แกล้งแล้ว
อะไรไม่จริง
ไม่แกล้งแล้วนี่
มีอะไร
มีกล้องไง นี่ นี่แล้วก็น่ะ สนุกไหม
เพื่อ
เออ เออ
ไป นอน
เอาละครับทุกคน วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
มาเก็ตว่าจังได้ก็บอกให้เขามาบอกคนดูก่อนว่าให้เขากดไลค์กดแชร์ให้หน่อย โอ้พี่ก็จะดูเกตตี้